สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับ แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค มากันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องราวบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะที่ได้มีการกล่าวชมรุ่นน้องนะครับ อย่างเจมส์การ์เนอร์แล้วก็เอนโทนี อิลองกานะครับสองดาวรุ่งที่ผลงานดีนะฮะในช่วงพรีซีซั่นนะครับ ซึ่งบรูโน่เนี่ยกล่าวว่า ผมคิดว่าทางเจมส์การ์เนอร์เนี่ยเป็นนักเตะที่ดีมากๆนะ แล้วก็ผมเนี่ยชอบเขาด้วยนะครับ และวิธีที่เขาลงเตะลงทำการแข่งขันเนี่ย เขาเป็นนักเตะที่เล่นได้แบบดุดัน ในตอนที่ไม่ได้ครอบครองบอลเหมือนกันนะครับ ส่วนอีลองกาเนี่ยก็เคยเล่นกับเรามาแล้วนะครับ ในทีมชุดหลักในช่วงท้ายๆของซีซั่นนะครับ แล้วก็มีช่วงพรีซีซั่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะ เขาเป็นนักเตะหนุ่มดาวรุ่งที่เป็นของดีเลยนะครับ ขยันขันแข็งถ่อมตัวสุดๆนะครับ ผมคิดว่าเขาคู่ควรกับทุกอย่างที่เขาได้รับอยู่ในตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ผมมองว่าทางอีลองก้ารวมทั้งเจมส์การ์เนอร์เนี่ยมีอนาคตที่สดใสนะครับ เช่นเดียวกับดาวรุ่งคนอื่นๆนั่นแหละนะฮะ และนั่นคือสิ่งที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยพูดถึง 2 ดาวรุ่ง 2 รายนี้ครับว่าอนาคตไปไกลแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของโอเลกุน่าโซชานะครับโอเลกุน่าโซชาเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวยกย่องดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับที่กลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ หรือว่าทีมชุดแรกในช่วงพรีซีซั่นแล้วก็มีสภาพร่างกายที่พัฒนาขึ้นหรือว่ามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะฮะซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่ามันมีข่าวมาว่าทางดอนนี่เนี่ยก็ไปเข้าคอร์สหรือว่าไปเพิ่มเรื่องของกล้ามเนื้อกายภาพเพิ่มขึ้นมา ให้มันมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความทนทานในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะในช่วงซีซั่นหน้า หรือพูดง่ายๆว่ามีการปรับปรุงสภาพร่างกายของตัวเองนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นบรูโน่ก็บอกนะว่าดอนนี่เนี่ยเข้าลงยิม แล้วก็ทำงานอย่างหนักมากขึ้นนะครับ เรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับสโมสรแมนยูแล้วก็วงการฟุตบอลอังกฤษด้วยนะครับ ซึ่งโอเล่ก็บอกว่าดอนนี่เนี่ยมีกล้ามเนื้อขึ้นเล็กน้อยนะครับ มีเรื่องของการพัฒนาขึ้นเล็กน้อยนะ เรื่องของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นปีที่เจ้าตัวเนี่ยต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวงการฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งในช่วงตอนเนี้ยหรือว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยระหว่าง pre-season เนี่ยเขาก็ลงซ้อมได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่านักเตะมาจากต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยมันต้องมีความแตกต่างอยู่แล้วเรื่องของการปรับตัวนู่นนี่นั่นนะครับอาจจะต้องใช้เวลากันไป นะนี่คือสิ่งที่โอเล่มีการพูดถึงกล่าวถึงดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้น จากปีก่อนนะครับ ส่วนเรื่องราวของเกม Football Manager ทุกคนน่าจะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับซึ่ง Football Manager ภาคต่อไปอย่าง Football Manager ภาค 2022 เนี่ยจะไม่มีการนำชื่อ Manchester United หรือว่าชื่อสโมสร Manchester United เนี่ยมาใช้ในเกมแล้วนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงครับเป็น Manchester UFC หรือว่า Man U UFC อะไรประมาณนั้นครับนะก็ มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรต่างๆมีการเข้าพูดคุยกับทางสโมสรแมนยูแล้วก็เหมือนกับตกลงเรื่องของสัญญาอะไรบางอย่างไม่ได้นะครับทำให้ ก็มาแบบครึ่งทางแล้วกัน คุณก็สามารถเอารายชื่อเอาอะไรต่างๆเนี่ยไปใช้แล้วกันนะฮะแต่ว่าชื่อของสโมสรเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นแมน UFC อะไรทำนองนั้นนะครับ ทางเซกาก็ได้มีการประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับมีการทำข้อตกลงประมาณนี้นะครับ ก็พูดง่ายว่าใช้ชื่อเต็มไม่ได้นั่นเองนะครับก็ต้องใช้ชื่อย่อกันไปนะครับแต่ว่าข้อมูลอะไรต่างๆก็น่าจะมีการตรงเป๊ะอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นภาคที่แล้วเนี่ยหรือว่าภาค 2021 เนี่ยที่ผมก็กำลังเล่นอยู่ด้วยนะอย่างเช่นยูเว่อย่างเงี้ยเขาจะไม่ใช้ชื่อยูเวนตุสใช่ไหมครับเขาจะใช้ชื่อเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละนะแล้วก็ ข้อมูลภายในเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะครับพวกชื่อนักเตะพวกทีมงานสตาฟโค้ชต่างๆแต่ว่าชื่อทีมมันก็ไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องราวของฟิลโจนเนี่ยตามรายงานของ MEN เนี่ยมีรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับเบอร์เสื้อที่ฟิลโจนใส่อยู่เนี่ยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับเนื่องจากว่าเรื่องของวารานนั่นเองนะครับวารานเนี่ยก็เดินทางมาถึงแล้วโอเล่ยืนยันนะครับว่าดีลนี้ไม่ได้มีปัญหานะครับอาจจะติดเอกสารบางอย่างเท่านั้นเองแต่ทีเนี้ยเบอร์เสื้อที่เขาจะได้รับเนี่ยเป็นเบอร์ไหนซึ่งคาดว่า วารานเนี่ยต้องการสวมเสื้อหมายเลข4นะครับเพื่อลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นหน้านั่นเองนะครับทำให้ฟิลโจนเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ก็ต้องมีการย้ายออกจากทีมตามการคาดการณ์ด้วยนะครับ เรามาเจาะเบื้องหลังการทำงานของโอเลกุนนาร์โซชากันหน่อยนะครับตามรายงานของ The Atlantic นะฮะ The Atlantic เนี่ยมีรายงานหลายๆเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะคัดสรรมาให้ฟังนะครับเรื่องแรกครับการทำงานของโอเล่เนี่ยนะฮะโอเล่เนี่ยมักจะเดินทางนะครับหรือว่ามักจะอาศัยช่วงเวลาที่ไม่มีการฝึกซ้อมกับทีมชุดหลักเนี่ยไปดูพวกผู้เล่นชุดไม่เกิน18ปีชุดไม่เกิน23ปีหรือว่าชุดเยาวชนภาพรวมแล้วกันนะครับเพื่อสังเกตการใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็นำมาพัฒนาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับซึ่งนักเตะรายนั้นเนี่ยจะต้องเป็นนักเตะที่โอเล่รู้จักนะฮะหรือว่า เขาไม่ได้ข้ามขั้นตอนนะครับการข้ามขั้นตอนคืออะไรก็คือแบบว่ากุนซือบางคนเนี่ยอาจจะ มีการแบบว่าเฮ้ย ตอนนี้ผมอยากได้ดาวรุ่งสักหนึ่งคนจากชุดเยาวชน ให้ทีมงานเนี่ยไปนั่งส่องชุดเยาวชนเอาหรือว่าเอารายงานจากโค้ชไม่เกิน23ปี18ปี ก็เอามานั่งวิเคราะห์กันว่านักเตะคนนั้นเหมาะสมไหมอะไรอย่างไรนะครับมันก็แล้วแต่ การทำงานของแต่ละกุนซือแต่ละคนนะครับบางคนก็เอาสเกลนี่แหละไปนั่งดูฟอร์มเด็กของตัวเองแล้วก็มารายงานแต่ว่าโอเร่เนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนั้นนะครับเขาจะไปดูฟอร์มด้วยตัวเขาเองก่อนนะครับแล้วก็ พิจารณาด้วยตัวเขาด้วยสายตาของเขาเองนี่แหละก่อนที่จะ มีการผลักดันขึ้นมาแบบเต็มตัวมันก็เลยเป็นนักเตะดาวรุ่งที่โอเล่ต้องการจริงๆนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นการแบบว่า รายงานมาแล้วก็เอาโอเคคนนี้ว่ามาก็เอาตามนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะครับอาจจะ มีขั้นตอนที่ละเอียดกว่ากุนซือคนอื่นก่อนหรือว่ากุนซือคนอื่นๆนั่นเองนะครับการทำงานมันไม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกกันไป นอกจากนี้โอเล่ก็ยังได้มีการ เข้าไปพูดคุยกับดาวรุ่งนะฮะดาวรุ่งที่อยู่ในชุดเยาวชนนั่นแหละนะครับ เป็นการส่วนตัวนะครับเข้าไปทักทายเข้าไปพูดคุยโดยเสมอนะครับถ้าเกิดเขาเล็งไว้ว่าดาวรุ่งคนเนี้ยแม่งอนาคตไกลแน่เข้าไปคุยเลยนะครับเข้าไปคุยแบบมันมีพรสวรรค์หรือว่าตอบโจทย์แน่นอนเข้าไปคุยเข้าไปทำความรู้จักนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าดาวรุ่งที่อยู่ในตอนนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีโค้ชทีมชุดใหญ่เข้ามาทักทายเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยมีเรื่องของความกระหายที่จะแบบว่า อยากขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทำนองนั้นนะครับแล้วก็มันเป็นรู้สึกแบบว่าแสดงความผูกพันด้วยระหว่างกุนซือทีมชุดใหญ่กับนักเตะเยาวชนนะครับแล้วก็ สิ่งที่โอเล่ทำเนี่ยมันเป็นการแสดงออกว่านักเตะรายนั้นเนี่ยเป็นนักเตะที่เขาต้องการจริงๆนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราได้ร่วมงานกันอะไรทำนองนั้นนะครับนะมันก็เลยทำให้ดาวรุ่ง ยุคหลังเนี่ยเหมือนกับแบบวิ่งสู้ฟัดเลยถูกไหมครับนะแล้วก็นอกจากนี้นอกจากชุดเยาวชนแล้วเนี่ยนะฮะโอเล่ก็ยังได้มีการไปทัวร์กับฟุตบอลทีมหญิงด้วยนะครับมันทำให้บรรยากาศการฝึกซ้อมฟุตบอลทีมหญิงเนี่ยก็มีอารมณ์ที่แบบเชิงบวกนะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการมอบหมายการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับโอเล่มักจะให้ไมเคิลคาริกแล้วก็เคเรนเมคเคนนาเนี่ยดูแลการฝึกซ้อมกันไปนะครับโอเล่ก็จะมีการแทรกแซงบางเรื่องเหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบว่าไม่ทำอะไรเลยนะปล่อยให้2คนนี้จัดการไปไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็จะมีการแบบว่าแทรกแซงแท็กติกเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะครับอันไหนที่ไม่โอเคก็แทรกแซงกันเข้าไปนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามแต่โอเล่ก็คือกุนซือใหญ่สามารถ มีคำตัดสินขาดได้อยู่แล้วนะครับอารมณ์มันจะคล้ายๆกับป๋าครับช่วงท้ายๆเนี่ยที่ป๋าเนี่ยจะมอบหมายให้ ทีมงานสตาฟโค้ชนะครับเป็นคนคอยคุมการฝึกซ้อมกันไปแล้วก็แบบมีการสั่งการเอาไว้แล้วไม่ใช่แบบว่าไม่สั่งการนะสั่งการเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ให้ทีมงานชุดใหญ่เนี่ยควบคุมกันไป นอกจากนี้ครับเรื่องของเอเดสันคาวานี่เนี่ยนะครับก็ต้องยกเครดิตให้กับโอเลกุนนาโซชาเช่นเดียวกันนะครับโอเล่เนี่ยก็เป็นคนที่ต้องการให้เอเดสันคาวานี่อยู่กับทีมต่อไปเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็พยายามหว่านล้อมนะครับว่าเนี่ยถ้าคุณอยู่กับทีมต่อไปเนี่ยการที่คุณได้ลงเตะในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแล้วก็มีแฟนบอล หลายหมื่นคนเนี่ยเข้ามาชมเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศที่แบบ perfect มากๆนะคุณต้องอยู่ต่อไปนะก็พยายามเกลี้ยกล่อมจนในที่สุดคาวานี่ก็อยู่กับทีมต่อไปอย่างที่เราทราบกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่ผมคัดสรรมาก็คือ เราทราบกันดีว่าโอเล่เนี่ยมักจะโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเป็นกุนซือที่ไม่เคยว่านักเตะภายในทีมเลยนะครับจริงๆแล้วโอเล่เนี่ยก็มีบางครั้งครับที่ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่เลยนะครับกับนักเตะทุกคนนั่นแหละนะฮะที่แบบฟอร์มแบบไม่ดีนักเตะแบบแย่มากๆในบางเกมในบางครั้งในการฝึกซ้อมต่างๆนานานะครับแต่ว่า โอเล่ก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็เราจะได้เห็นว่าเวลาหลังเกมเวลาแพ้เนี่ยโอเล่มักจะแบบให้สัมภาษณ์เชิงแบบบวกเป็นประจำหรือว่ามักจะพูดว่าเอ้ยเขาทำผลงานได้ดีแล้วทีมไปในทิศทางที่ดีแล้วเราเล่นกันได้ดีทำนองนั้นแต่ในใจลึกๆเนี่ย เบื้องหลังเนี่ยเขาก็ไม่ค่อย happy นะครับเขาแบบ มีอาการหัวร้อนเหมือนกันนะฮะ อ่ะโอเคนี่คือเรื่องลับๆของโอเลกุนนาโซชานะครับที่คัดสรรมานะครับ ส่วนเรื่องราวของ Lionel Messi นะครับก็มีรายงานจากเทเลกราฟจริงๆดีลเนี่ยมันก็ลุ้นยากอยู่แล้วนะครับจริงๆอ่ะคือส่วนใหญ่ก็ ประโคมข่าวไปที่เปแอสเชแล้วแหละนะครับแต่ว่า เทเลกราฟเนี่ยเล่นข่าวออกมาว่า Manchester United เนี่ยอาจจะแสดงความสนใจ Lionel Messi จริงๆก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าหลังจากที่มีการประกาศแยกทางระหว่างเมสซี่กับบาร์ซ่าเนี่ย ตัวแทนของเมสซี่เนี่ยก็ได้มีการดำเนินการอย่างรวดเร็ว ในการเข้าเจรจากับทางเปแอสเชซึ่งน่าจะเป็นทีมเต็งไปแล้วนะครับณเวลานี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับดีลเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีแฟนผีบางส่วนนะครับแล้วก็เป็นส่วนใหญ่นะที่ยังมองว่าลุ้นได้ก็ตามนะครับแต่ว่าดีลนี้ยากจริงนะฮะ ส่วนในรายของรีออนโกเรสกานะครับมีรายงานจากนักข่าวของเยอรมันอย่างโทบี้ อาร์ชาฟนะฮะอัลชาฟเนี่ยนะครับก็ได้มีการเล่นข่าว ที่เชื่อมโยงระหว่างรีออนโกเรสกากับแมนยูด้วยนะครับเขาบอกว่า โอเคอนาคตของโจโชคิมมิดที่เรื่องของสัญญาพร้อมๆกับรีออนโกเรสกาเนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาแต่ในรายของรีออนโกเรสกาเนี่ย ว่ากันว่าบาเยิร์นก็จะมีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กำลังไปในทิศทางที่ดีด้วย ข้อตกลงของกลางรายเนี่ยน่าจะได้คำตอบแบบรวดเร็วซึ่ง ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดมันแป๊กอีก Manchester United ก็ยังลุ้นเรื่องของการคว้าตัวเรออนโกเรสกาได้อยู่นะครับหรือว่าแมนยูยังคงให้ความสนใจเกี่ยวกับมิดฟิลด์รายนี้นะฮะพูดง่ายว่าแมนยูรอดูสถานการณ์ครับถ้ามันแป๊กอีกรอบก็แมนยูจะเข้าไปทันทีนะครับแต่ว่าอย่างที่ว่ากันไปครับว่าน่าจะเป็นเรื่องยากตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วผมก็มองว่าอย่างนั้นนะตามข้อมูลแล้วก็ตามความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าดีลเนี่ยยากนะครับ คือ เรื่องของการไปซื้อเนี่ยมันอาจจะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลน่ะแต่ลีออนโกเรตซ์ก้าไม่มีวี่แววนะครับไม่มีวี่แววว่าจะอยากย้ายเลยนะเพียงแต่ว่า ข่าวเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยผมอาจจะมองว่า เขาอาจจะดึงแมนยูเนี่ยแหละนะฮะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เฉยๆนะครับเล่นข่าวกันไปนะเป็นการกดดันสโมสรบาเยิร์นนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ